สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมซุมอัมมาบะซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกันตัลอาลีมุนฮะกีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการและเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับพี่น้องครับในตอนที่ผ่านมานะครับเราอยู่ในประวัติของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับถึงตอนที่นบีมูซาเนี่ยได้เจอกับหญิงสาวสองคนนะครับที่บ่อน้ำ แล้วก็นบีมูซาก็เข้าไปทักทายนะครับไป พูดจาปราศัยด้วยนะจนกระทั่งรู้ว่าหญิงสองคนเนี่ยนะเด็กสาวสองคนเนี่ยพ่อมีพ่อแก่อยู่ที่บ้านออกมาไม่ไหวแล้วก็มาแทนแต่พอมาเจอเขารุมตักน้ำกันเนี่ยตัวเองก็ฉากไปอยู่ไม่กล้านบีมูซาก็อาสาในการที่จะตักน้ำให้นะครับ ตักน้ำให้พอเสร็จแล้ว ลูกสาวก็เป็นปลื้มเลยกลับไปก็ไปเล่าให้พ่อฟังนะว่าแม่วันนี้เจอสุภาพบุรุษสุดปลื้มคนหนึ่งเนี่ยแหวกคนเปิดปากบ่อให้กว้างแล้วก็ตักน้ำให้จนกระทั่งได้มีน้ำมาให้แพะให้แกะที่บ้านเราเนี่ยนะพ่อก็บอกว่าไหนลองไปเอามาให้ดูหน่อยสิเพื่อที่จะเอาได้ขอบคุณเขานะในการกระทำของเขาเนี่ยที่ช่วยเหลือเรานะลูกก็เสนอเลยได้ทีแล้วบอกพ่อเอาอย่างนี้ไม่ได้เลยให้เขาอยู่เป็น ลูกจ้างเรานะครับพูดเป็นในๆว่าให้เขาอยู่เป็นลูกจ้างบ้านเราก็แล้วกันนะจะได้ดูแลพวกเราเพราะ พ่อก็แก่แล้วนะครับพอเสร็จแล้วพ่อก็บอกเอาไหนลองไปเอาตัวมาดูสิพอเอาตัวมาก็บอกโอ้เอาเล่าเรื่องเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดเลยเหตุไหนเรื่องราวมันเป็นไปยังไงกันเองมาจากไหนนะแล้วก็ลองเล่ามาสิจริงๆแล้วก็คือ เป็นคนที่อะไรไม่มีเหมือนกับถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าอ่ะนะพ่อก็ไม่รู้เอาไหนลองเล่าให้ฟังสินบีมูซาก็เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองต้องระเหตุออกมาจากอียิปต์เนี่ยให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็เลยต้องออกมา พอเสร็จแล้ว เล่าให้ฟังนะพ่อของผู้หญิงสองคนก็บอกเอาละวันนี้เจ้าปลอดภัยนาเย้าตานะ เวลานี้เจ้านั้นปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยจากคนที่มันอธรรมปลอดภัยจากคนที่รอเล่มแล้วนะเอางี้ แกอยู่ที่นี่ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันแต่งลูกสาวให้คนหนึ่งนะแต่งลูกสาวให้คนหนึ่งแล้วก็อยู่รับใช้ไปเลยไม่มีมาฮัดไม่มีอะไรก็อยู่ใช้ไปสัก8 ปี เห็นไหม8 ปีเนี่ยมีนักวิชาการบางคนเอาตรงนี้เนี่ยไปนะไปเป็นเงื่อนไขที่จะนิกาเลยนะถ้าใครนี่นิกาไปอยู่บ้านเจ้าสาวเอาตำนองเดียวนี่แหละกับลูกสาวนบีชูเอฟนี่แหละนะเอาสักอะไรเอา8 ปีนะหรือว่าจะเพิ่มมา2 ปีก็ได้แล้วแต่แกนะวะอินอารอดาซิยาดะตันซะนะไตนี่นะมินอินดีฮีถ้าหากว่าจะอยู่10 ปีก็อยากจะอยู่ก็อยู่ไป เห็นไหมเสนออย่างนั้นนะครับ ฟาฟาละมูซานะ ท่านนบีมูซาก็ ยอมรับข้อเสนอข้อตกลงนั้นนะครับว่ากอดอติลกันมุตตกามิลาตันบอกว่านบีมูซาก็ใช้ชีวิตใช้เวลาช่วงนั้นเนี่ยอย่างสมบูรณ์เลยก็คืออยู่แบบไหน10 ปีหลังจากนั้นก็นะเอาครอบครัวเนี่ยกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะอาอิดันอิลามัสนะก็เท่ากับอยู่ที่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเนี่ย8 ถึง 10 ปีเพราะว่าในอัลกุรอานนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าเนี่ย8หรือว่า10 ปีเนี่ยนะครับ ก็อยู่ไปใช้เวลาอยู่ตรงนั้นไปนะครับ ยอมรับข้อเสนอหลังจากนั้นนะครับนบีมูซาก็หันกลับไปอียิปต์นะอีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับว่าวะลัมมาวารดามาอามัดยานะวายาดาอะลัยฮิ อุมมะตันนะบอกว่าในขณะที่ไปที่บ่อน้ำก็ไปเจอเนี่ยเล่าในอัลกุรอานก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่ เจอกันกับหญิงสาวที่บ่อน้ำเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ มีนันนาสนะ ยัสกูนะวาวาจดามินอะไรมินดูนิฮิมอิมราไตนี่แล้วก็ไปเจอผู้คนกลุ่มหนึ่งกำลังตักน้ำกันนะ ขนน้ำกันแต่ในขณะเดียวกันนบีมูซาก็ไปพบคนอื่นนอกจากไอ้กลุ่มนี้อีกเนี่ยอิมราไตนี่ตาซูดานี่นะเจอผู้หญิงอีกสองคนที่ยืนหลบอยู่เนี่ยนะแล้วก็ถามมาทำไมล่ะเธอเป็นอะไรเนี่ยถึงได้มายืมอย่างนี้เนี่ยนะครับนี่อัลลอฮ์เล่า นะครับมาทำอะไรถึงสองคนนี้ก็บอกว่าเราเนี่ยมาเนี่ยก็จะมารอเจ้าน้ำไปแพะให้แกะนี่แหละนะเห็นคนเยอะเลยเนี่ยเราก็เลยอะไรสุมมะตะวัลลาอิลัซซิลลีนะ เราก็เลยอะไร หลบไปแล้วก็ไปหนีไปแอบนะแอบไปที่จะไปอะไรไปยืนหลบอยู่ ในร่ม นะครับในร่มรอนบีมูซาอยู่หลังจากนั้นนะครับ ก็มานะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับอัลลอฮ์ก็เล่าในอายะห์กุรอานเนี่ยเรื่อยมาจนกระทั่งถึงตอนหนึ่งนะที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องว่า กอลัตยะดาฮูมายาอับติสตะยัตหุตะยิดยาอับติสตะยิดหุจนกระทั่งลูกสาวคนหนึ่งเนี่ยบอกลูกสาวของนบีชูเอฟเนี่ยนะครับบอกกับพ่อบอกว่าพ่อเนี่ยเอาอย่างนี้ละอิสตะยิดหุจ้างเลยจ้างเอาไอ้หนุ่มคนนี้แหละเพราะว่าเรี่ยวแรงกำลังดีนะแข็งแรงดีนะอินนาคอยรอมานิสตะยัรตะ อินนาคอยรอมานิสตะยัรตะอัลกอวียุนอามีนบอกว่าพ่อนี่แหละเอาเลยเพราะว่าเนี่ยได้เลยสูตรของเราที่เราจะเอาก็คืออะไรคนคนนี้อัลกอวีแข็งแรงแล้วก็อันอามีนแล้วก็เป็นคนที่อะไรเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เกณฑ์นะเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เล่าเอาไว้ว่าที่ลูกเนี่ยมาเสนอว่า จะเอานบีมูซาเนี่ยเอาไว้เป็นคนที่ตักน้ำให้แพะให้แกะเนี่ยมีแค่เพียงสองลักษณะนี่แหละเพราะอะไรหนึ่งแข็งแรงสองซื่อสัตย์พี่น้องดูนะว่าเอามาเนี่ยจะเอามาอะไรจะเอามาดูแลแพะดูแลแกะนะดูแลครอบครัวของเราเนี่ยต้องเอาคนแข็งแรงแล้วก็ต้องเอาคนที่ซื่อสัตย์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องลองนึกนะว่าอายะอัลกุรอานเนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเอาไว้เนี่ยถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยมันจะผ่านมาหลายการหลายสมัยแล้วก็ตามนะครับพอเวลาเราจะมีเกณฑ์ในการที่เราจะเลือกนะครับเวลาว่าจะต้องเลือกเอาใครไปทำอะไรเลือกเอาใครไปทำอะไรเนี่ยนะ เราก็ใช้เกณฑ์นี้เลยเพราะว่ากออิดะห์กฎของการตัฟซีรอัลกุรอานเนี่ยนักวิชาการตัฟซีรเนี่ยนะครับได้ให้ข้อคิดอยู่แล้วนะครับบอกว่าอะไร วัลอิบรอตุบิอูมูมิลลาฟซิลาบิ คุซูซิสบับอิบรอข้อคิดที่เราจะได้เนี่ยนะครับก็คือบิอูมูมิลลาฟเรายึดถือตามความรวมของคำ ลาบิอะไรบิคุซูซิสบับเราไม่ได้เอาที่สบับนี่ว่าเอ้ยเรื่องนี้ใช้ได้เฉพาะเรื่องของ อะไรจะมันเกิดขึ้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในยุคนบีชูเอฟเนี่ยในบ้านเราเนี่ยเวลานี้ถ้าสมมติว่าเราจะเอาอายะอัลกุรอานอายะนี้ไปใช้กับการเลือกตั้งนะครับเอาหัวหน้ากลุ่มเอาหัวหน้าชมรมเอาหัวหน้า โรงเรียนหรือว่าเอาหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆนี่อัลลอฮ์พูดไว้ในยุคของนบีชูเอฟเราจะเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในยุคของพวกเราเนี่ยได้ยังไงมันคนละเรื่องคนละยุคคนละสมัยเปล่านักวิชาการตัฟซีรบอกว่าอะไรอัลกุรอานเนี่ยพูดเอาไว้เมื่อไรก็ตามนะครับ ความของคำเนี่ยนะให้เรายึดถือที่อะไรที่คำ อย่าไปยึดถือว่าสบาบถ้ายึดถือว่าเรื่องนี้อัลลอฮ์พูดเฉพาะสมัยนบีชูอิบเอามาใช้กับสมัยเราเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ใช่ เพียงแต่ว่าอะไรข้อคิดที่เราได้จากอายะนี้เนี่ยเราจะไปใช้กับใครก็ได้นะครับเลือกสามีภรรยาได้ไหม ต้องเอาคนที่เป็นผู้ที่ก่ออัลกอวีอยู่อัลลอฮ์บอกแล้วเล่าว่าลูกเนี่ยบอกกับพ่อว่าพ่อจ้างเอาไว้เถอะนะเพราะว่าคนที่ดีที่เราจะจ้างเอามาดูแลครอบครัวของเราเนี่ยก็คือเอาคนที่ไหนอันกอวียุคนที่แข็งแรงอันอามีนุคนที่ซื่อสัตย์นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาอายะนี้ไปเป็นหลักฐานว่าถ้าจะหาลูกเขยเนี่ยเอาหลักฐานเอาอายะนี้เป็นอายะที่เราจะไว้พิจารณาลูกเขยได้ไหมได้ เห็นไหมครับอัลกอวีต้องแข็งแรงอัลลอฮ์มาแล้วเอาเจ็บวันหนึ่งต้องพาหาหมอเข้าปีกหาหมอพ่อตาแม่ยายเอาอะไรไปหาหมอแล้วนะวันหนึ่งหน้าเหลือง2 วันหน้าแดง3 วันหน้าดำพอเรานี่จะเอามาเนี่ยต้องจะเอามาเนี่ยถ้าภาษาบ้านเราก็เหมือนกับพอได้ลูกเขยมาเนี่ยจะฝากผีฝากไข้แต่ที่ไหนได้ล่ะมันเอามาฝากเรา เห็นไหมครับเราก็ต้องดูให้เอามันลูกดูคนที่แข็งแรงนะแข็งแรงผ่านแล้วเกณฑ์นี่แม่ไอ้นี่โอ้โหมันตักน้ำวันหนึ่งไม่รู้กี่โอ่งกี่โอ่งเรียงอยู่หน้าบ้านเนี่ยตักใส่ได้หมดเลยข้าวมันออกเกี่ยวทำนามันทำได้หมดเลยไอ้มามันตัดต้นไม้ตัดฟืนวันหนึ่งไม่รู้กี่ต้นกี่ต้นมันถางหัวโคกเนี่ยมีที่ดินเท่าไหร่มันทำเกลี้ยงหมดเลยอ้าวมันแข็งแรง ประการต่อมาผ่านแล้วนะเรื่องนี้นะแข็งแรงเอาอะไรอีกอันอามีน เอาซื่อสัตย์ เพราะว่าอะไรล่ะจะดูแลชีวิตลูกของเรามันต้องซื่อสัตย์มันต้องมีอามานะคำว่าซื่อสัตย์หมายถึงมีอามานะนะรู้จักรับผิดชอบจะดูแลเราเนี่ยเพราะว่าอะไรที่นบีชูเอฟจะเอาไปเนี่ยที่ลูกสาวบอกกับพ่อว่าเอาเฮ้ยไอคนนี้เนี่ยมันดีเนี่ยมันซื่อสัตย์เอาไปทำอะไรเอาไปตักน้ำให้แพะ แต่ยังขณะเอาไปตักน้ำให้แพะเนี่ยยังจะต้องเอาคนที่มีลักษณะอย่างนี้พี่น้องลองนึกนะและถ้าเราจะเอาอายะนี้เอาเรื่องราวเนี่ยไปเป็นหลักฐานว่าพอเวลาเราจะดูใครสักคนหนึ่งมาเป็นผู้แทนของเราเอาอายะนี้ไปครอบเนี่ยได้ไหม อย่าไปบอกเฮ้ยเนี่ยมันยุคนบีชูเอฟเอามาใช้ไม่ได้ไม่ได้นะครับเพราะกออิดะห์กฎของนักวิชาการตัฟซีรก็บอกว่าอะไร ข้อคิดที่เราได้เนี่ยเอาที่คำอย่าไปเอาที่มูลเหตุว่ามันเรื่องนี้มันพูดตั้งแต่สมัยไหนแต่เอาที่คำว่าต้องเอาคนที่ซื่อสัตย์ต้องเอาคนที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นอายะนี้จึงสามารถไปเป็นหลักฐานได้จะเอาหัวหน้าองค์กรดูเขาแข็งแรงหรือเปล่า จะเอาหัวหน้าองค์กรดูว่าเขามีความซื่อสัตย์หรือเปล่าจะตั้งชมรมจะตั้งมูลนิธิจะเอาอะไรก็แล้วแต่เห็นไหม จะเอาหัวหน้าผู้อำนวยการโรงเรียนดูซิว่าเขาแข็งแรงหรือเปล่าดูซิว่าเขาอะไร เขามีวิสัยทัศน์หรือเปล่าคำว่าอันกอวีในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าเกี่ยวหญ้าได้ตัดหญ้าได้อย่างเดียวนะพี่น้อง นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะคำว่าอันกอวีอยู่เนี่ยแปลว่ามีวิสัยทัศน์ด้วยนี่นักวิชาการตัฟซีรเขาบอกไม่ใช่เป็นวันมาพาตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับไม่ใช่นะอันกอวียูเนี่ยแปลว่าคนที่มีวิสัยทัศน์ในการบริหารในการจัดการนะครับ ถ้าไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีการบริหารไม่มีเรื่องของการบริหารก็ไม่ได้ไปดูในตัฟซีรได้นะครับเพราะฉะนั้นอายะนี้เอามาครอบในเรื่องของอะไรในเรื่องของการจัดการการบริหารก็ได้ระดับครอบครัวได้ไม่ได้ระดับองค์กรได้ไม่ได้ระดับชุมชนได้ไม่ได้ระดับตำบลได้ไม่ได้ระดับจังหวัดได้ไม่ได้ระดับประเทศได้ไม่ได้จนกระทั่งระดับโลกได้ไหมได้ทุกวันนี้คนเขาใฝ่ฝันเขาหานะใคร มีวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำ มีวิสัยทัศน์ นะครับในการเป็นผู้นำแล้วก็มีอะไรมีความซื่อสัตย์ในการบริหารพี่น้องครับ นั้นนี่เรื่องเล่าในยุคของนบีมูซาที่อัลลอฮ์เล่าเอาไว้เนี่ยนะไม่ใช่ว่ามันกักแต่ว่ามันอยู่ได้แค่เฉพาะยุคนบีมูซาอย่างเดียวพวกเราเอามาใช้ทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ นะครับ นั้นการที่อะไรนึกดูเลยว่าเนี่ยเอามาเลี้ยงแพะเนี่ยยังต้องเอาคนแบบนี้ทำไมแต่เอาคนที่มันไปตะลอนตะลอนตะลอนปล่อยให้แพะอดล่ะใช่ไหม ตะลอนตะลอนปล่อยให้แพะหิวน้ำล่ะไม่มีอามานะล่ะเป็นยังไงไม่ได้นี่ขนาดเอามาเลี้ยงแพะแล้วเราจะเลือกคนระดับเอามาดูแลคนเนี่ย นะครับถ้าเอาหัวหน้าของฝ่ายการศึกษาจะเอามาให้เนี่ยต้องเอาคนที่อะไรมีวิสัยทัศน์แล้วก็ต้องเอาคนแบบไหนไปต้องเอาคนที่มีอามานะด้วยเพราะอะไรอ่ะดูแลแพะนะเขายังเอาคนที่มีอามานะเลยนะครับแล้วเนี่ยดูแลคนเนี่ยสร้างคนสอนคนให้ปัญญากับคนเนี่ยเอาคนไม่มีวิสัยทัศน์มานะครับไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเอาคนอะไรเอาคนเลี้ยงแพะมาเลี้ยงคนมาให้ปัญญากับคนนะครับเอาต้องมีทั้งสองอย่างไม่ใช่มีแค่พละกำลังอย่างเดียวพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลกุรอานความอมความของอัลกุรอานถึงแม้ว่ามันเป็นแค่เพียงเรื่องเล่าก็ตามแต่ดูมันอมเอาไว้นะครับเวลาเรามากระจัดกระจายเอาไว้เนี่ยนะลูกสาวบอกพ่อเอาเฮ้อะเนี่ยเอาไว้ เพราะว่าอะไรดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีอามานะแล้วลูกสาวรู้ได้ไงว่านบีมูซาเป็นคนที่มีอามานะก็พอเวลาพ่อใช้ให้ไปตามมาบอกว่าเธอเห็นเอาเขาอยู่ตรงไหนเธอไปตามเอามาคุยกับพ่อก่อนนะพอนบีมูซามาเนี่ยนะครับแทนที่จะนบีมูซาเนี่ยความจริงคนที่ไปเนี่ยรู้จักบ้านใช่ไหมลูกสาวรู้ว่าบ้านตัวเองอยู่ตรงไหนใช่ไหมจะต้องเดินนำหน้านบีมูซาบอกว่าไงเธอต้องเดินอยู่ข้างหลังฉันเนี่ยต้องนำหน้า เห็นหรือยังครับเพราะอะไรอ่ะผู้หญิงไปเดินนำหน้าไปเดินนำหน้าผู้ชายหมดสิถ้าคนไม่มีอามานะห์มากมันก็หลอกให้เดินแล้วก็คนอยู่ข้างหลังก็เห็นหมดเลยสวดทรงแม่หุ่นอย่างนี้เดินอย่างนี้เห็นไหม ย้ายไปทางนู้นทีสายไปทางนี้ทีแต่ว่าที่ลูกสาวนี่จับได้ว่านบีมูซาเป็นคนที่มีอามานะห์เนี่ยไม่ใช่ว่าทำงานร่วมกันมาปี20ปีแล้วถึงได้รู้ว่ามีอามานะห์หรือว่าไม่มีอามานะห์นะแค่เจอกันชั่วแป๊บเดียวเนี่ยแต่ว่าอะไรคนที่มันมีอามานะห์เนี่ยมันสามารถที่จะแสดงอัตลักษณ์ของมันความเป็นอะไรอัตตะในตัวตนของมันเนี่ยออกมาจนกระทั่งรู้ลูกสาวบอกนี่มีอามานะห์ทำไมล่ะจริงๆเธอต้องให้ฉันเนี่ยเดินข้างหน้าเพราะฉันรู้ว่าบ้านฉันเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่นบีมูซาบอกไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังแล้วถ้าจะเลี้ยวขวาบอกฉันจะเลี้ยวซ้ายนะบอกฉันนะครับ จะไปทางไหนจะให้เดินตรงก็บอกฉันเสียงมีบอกฉันถ้าไปอยู่ข้างหน้าฉันนบีมูซาก็มองเห็นนี่ไง เนี่ยลูกสาวจับได้วันนี้แหละว่ายังไงยาอาบาติสตะยิรฮูพ่อจ้างเขาเลยฟะอินนะคอยรมานิสตะยิรตะฮูอัลกอวียุอันอามีนเพราะคนที่ดีที่สุดที่เราจะมาเป็นลูกจ้างของเราขอให้เขาจะจ้างเขาให้มาอยู่กับเรามาดูแลชีวิตของเรานั้นต้องเป็นคนที่อัลกอวียุอันอามีนต้องเป็นคนที่มีพละกำลังด้วยเห็นไหมครับแล้วในที่สุดอัลลอฮ์ก็เล่าต่อไปนะครับว่าอะไรนบีชูเอฟก็พูดแบบตรงๆเลยนะบอกว่าอินนีอูรีดูอันอุงกีฮากะอิฮดับนาตัยยะ พอเจอกันแล้วนะ ฉันต้องการให้เธอเนี่ยแต่งงานกับลูกสาวของฉันคนหนึ่งนะคนไหนก็ได้นะ อิฮดาอะไรอิฮดับนาตัยยะฮาไตนี่จากสองคนเนี่ยเอาไปเลยคนหนึ่งอะลาอันตะยุรนีนะบนการที่ ท่านนั้นจะต้องอะไร อยู่รับใช้ใกล้ชิดฉันตอบแทนฉันสมานิยะฮิยัต อยู่กับฉันเท่าไหร่8ฮัจญี นะครับ8ฮัจญีก็คือ8ปีเนี่ยอัลลอฮ์ใช้นะว่าอะไรอยู่กับฉันเนี่ย8ฮัจเล่าอันนี้อัลลอฮ์เล่า ว่าพ่อของผู้หญิงสองคนเนี่ย บอกนะว่าให้อยู่กับฉันเนี่ยนะ8ฮัจนะปีหนึ่งก็พี่น้องก็รู้นะครับว่าปีหนึ่งเนี่ยมันมีเดือนรุ่นฮิจญะห์อยู่แค่1เดือนเท่านั้นนะแล้วก็ทำฮัจญ์ได้1ครั้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นในอัลกุรอานนั้นอิตลากพูดถึง8ฮัจญ์ก็คือ8ปีนะก็บอกว่าฟะอิน อัตมัมตะอัชรอหรือว่าท่านจะทำให้มันเต็มครบ10ปีไปนะฟะมินอินดิกะก็เรื่องของท่านเหอะถ้าจะอยู่กับฉันถึง10ปีก็เรื่องของท่านเหอะนะวะมาอุริดูอันอาชุกกะอะไลกะนะซาตายุดินีอินชาอัลลอฮุมินัสซอลิฮีนฉันไม่ต้องการที่จะบีบบังคับจิตใจของท่านถ้าอยากจะอยู่10ปีก็อยู่ถ้าจะทำแค่8ปีก็เอาแล้วแต่เลือกเอาฉันเนี่ยนะไม่ต้องการที่จะบังคับจิตใจท่านแล้วก็ถ้าอยู่กับฉันเนี่ยนะท่านก็จะรู้เองแหละนะว่าฉันเนี่ยเป็นคนยังไง ฉันเนี่ยเป็นคนดีไหมหรือไม่ดีอยู่ก็แล้วกันนะ กอลาซาลิกะไบนีวะไบนะกะนะ ไอ้มันอะไรอาจาไลนี่อะละนี่ระหว่างฉันนะระหว่างสองกำหนดนี้ก็ได้ตุฟลาอุดวานาอะไลยะนะวัลลอฮุอาลามานากูลไม่มีอัลฟัลลอฮุอาลานากูลุวากีนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ในสิ่งที่ฉันกล่าวและในสิ่งที่ฉันมอบหมายพี่น้องครับนี่คือตัวบทนะครับจากอายะห์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเอาไว้ถึงตอนที่นบีมูซามาอยู่ที่มัดยัน นะครับถามว่าพี่น้องได้ข้อคิดไหม นะครับเพียงเรื่องเล่ามาเจอกันตอนตักน้ำเนี่ยนะครับอัลลอฮ์เล่าและอันใดก็ตามถ้าหากว่ามันไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลมันไม่เป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเป็นความดีที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องอัลลอฮ์ไม่เอามาเล่าหรอก แล้วอัลลอฮ์มาเล่าทำไมเนี่ยนะครับมาเล่าว่านบีมูซาไปหนีออกจากอียิปต์ไปแล้วฆ่าคนทำพลาดพลั้งนะครับแล้วก็หนีออกจากอียิปต์มามัดยันแล้วก็มาเจอคนมาตักน้ำแล้วก็พาไปบ้านนบีชูเอฟพาไปบ้านลูกสาวแล้วก็เนี่ยอัลลอฮ์เล่าไว้อย่างละเอียดตอนนี้เนี่ยมีข้อคิดอะไรพี่น้องต้องติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้ในรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม